พระคาถาหัวใจหญิงอีกบทหนึ่ง จิตตังภะคินิเม สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจผู้หญิงนี้เวลาจะไปหาสตรีให้ภาวนาคาถานี้ไปเขาจะบังเกิดความรักใคร่เอ็นดูเสกบุรีก็ได้ผลควันให้ทุกตัวงวยงงรักเรานักเล พระคาถาหัวใจชายอีกบทหนึ่ง จิตตังปุริโซ สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจผู้ชายนี้ ให้ชายดุจเดียวกันกับวิธีชายหัวใจผู้หญิงแต่เปลี่ยนเป็นชายกับชายหรือหญิงชายกับชายก็ได้ดีนักเล พระคาถาหัวใจพระฤาษี ลือลือฤลือ สิทธิการิยะพระคาถาหัวใจพระฤาษีนี้ใช้ได้หลายประการนักเสกเปงโฮมน้ำมันโฮมท่าตัวเสกขี้พึ่งซี่ปากจะไปเทศนาสวดโรงที่ใด เป็นมหานิยมเลี้ยงลือดีนักลงอักษรทำเป็นพงพัดนา ใส่ในน้ำมุนก็ได้ถ้าจะทำให้ผู้ใดมาหาเราให้ลงชื่อเข้าใส่ใบพลู ใบพลูรวมใจ ลงชื่อเราทับแล้วยัดใส่ข้าวในลูกสะบา เอาไม้รักทำจุกอุดรูลูกสะบาซึ่งเจาะควานเอาไส้ในออกเพื่อบรรจุใบพลูลงไปเสร็จแล้วจึงเสกด้วยพระคาถาหัวใจนี้ เอาลูกสะบานั้นไว้ที่ก้อนซาว เตาไฟพึงอธิษฐานว่าถ้าหม้อข้าวเดือดชั้นใดก็ดีหายใจเข้าเดือดร้อนเหมือนหม้อข้าวนั้นจะอยู่มิได้มาหาเราในสามวันเจ็ดวันนี้เถิดผู้นั้นจะมาหาเราเลเมื่อลงชื่อให้เรียกสูตรด้วยพระคาถาเรียกนามเลวลงลึลือลึลือลมชื่อเสียลงเป็นสี่มุมมุมละ อักขระ ดีนักเล